บัดกรีไร้สายพกพานะครับ บัดกรีไร้สายถอดนะครับผมถอด นี่นะครับ ดูบัดกรี คุณเห็นไหมบัดกรีนะครับบัดกรี ละลายแล้วละลายแล้ว ก็มาดู product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นบัดกรีไร้สายนะครับ เป็นบัดกรีตะกั่วไร้สายนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ จากกล่องจะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้ 15 วัตต์ ขนาด 15 วัตต์นะครับ ไฟอยู่ที่แบตเตอรี่อยู่ที่ 1,300 มิลลิแอมป์ hour นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้แท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จ USB ตัวนี้ตัวบัดกรีนะครับ ตัวนี้หัวบัดกรีนะครับ ตัวนี้แท่นวางนะครับ แท่นวางสำหรับใส่บัดกรี ตัวบัดกรีเนี่ยจะเป็นตัวแบบนี้ ตัวนี้สามารถปรับโวลต์ได้นะครับ ปรับโวลต์ความ ว่าคุณจะใช้โวลต์เท่าไหร่ คุณต้องดูจุดนี้นะครับ ว่าคุณจะใช้ 3.8 โวลต์ 4.3 หรือว่า 4.8 3.3 เนี่ยครับ ถ้ายิ่งโวลต์มากมันยิ่งร้อนเร็วนะครับและร้อนแรงนะครับ ผมจะใช้ 3.8 คือตรงนี้มันหมุนได้นะครับ หมุนได้ หมุนได้ ผมใช้ 3.8 นะครับ หมุนจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ 3.8 หัวมันจะแถมหัวมานะครับ หัวมาเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าการชาร์จเนี่ย คุณสามารถชาร์จ ใส่ USB นะครับ คุณหมุนใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุดหมุน เวลาชาร์จนะครับ เวลาชาร์จคุณใส่ตรงนี้มาใช่ไหมครับ แล้วคุณใส่ปลั๊ก ปลั๊กพวก iPhone พวกหัว USB เนี่ยเสียบไปนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จ มันจะมีไฟขึ้นนะครับ มีไฟขึ้น นี่นะครับ เนี่ย ถ้าคุณใส่นะครับ ประมาณนี้ ถ้าคุณใส่เป็นลักษณะประมาณนี้ ใส่หัวนะครับ นี่นะครับ ใส่หัวเป็นประมาณนี้ แล้วกด 5 ครั้ง เปิดเวลาเปิดนะครับ เปิดกด 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 เนี่ย มันจะกระพริบแบบนี้คือใช้งานนะครับ เนี่ย 1 1 2 3 4 5 เนี่ย กระพริบแบบนี้ ปุ๊บ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้หัวมันร้อน เริ่มร้อนแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิ ห้องอยู่ที่ 34 เราวัดเลยนะครับ ว่ามันร้อนเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ นี่ นะครับ เนี่ย 24 มันเริ่มร้อน ถ้าสมมติว่าคุณไป นี่นะครับ เนี่ย เอาใหม่ เมื่อกี้มันเริ่มร้อน1 2 3 4 5เนี่ยเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วเราจะดู ว่ามันจะร้อนไหม นะครับ หัวมันจะเริ่มร้อนนะครับ สักแป๊บนะครับมันจะร้อน หัวมันจะเริ่มร้อนนะครับหัวมันจะเริ่มร้อนใส่ นะครับ เนี่ยมันจะเริ่มร้อนนะครับ เนี่ยครับ25มันจะเริ่มร้อนปุ๊บพอเริ่มร้อนปุ๊บคุณสามารถแตะ นี่นะครับเนี่ยบัตรกีผมจะเอาบัตรกีมานะครับบัตรกีปุ๊บ เนี่ยนะครับ กด นะครับ พอกด5ครั้งปุ๊บเราก็เปิดออกมามันจะควันไฟมันจะออกนี้นะครับแล้วเราจะวัดนะครับ34นะครับ31นะครับ44แล้วนะครับ44เรามาจี้ดูนี่ นะครับ ถุงพลาสติกเรามาจี้ตะกั่วนะครับเราก็ต้องกดอย่างนี้นะครับกดอย่างนี้เพื่อ ละลายตะกั่วนะครับนี่ นะครับ
ต้องถามผู้ใหญ่เขาอยากจะได้ไหนอยากจะอันละผู้ใหญ่บ้านนะ ให้เขาไปถามผู้ใหญ่บ้าน
จับแล้วจะร้อนหน่อยนะครับ เราก็มาตะกั่ว การปิดก็กด5ครั้งนะครับ นี่ผมจะเปิดนะครับ1 2 3 4 5นะครับ5ครั้งปุ๊บ คุณมาเช็คดู นะครับแล้วคุณมานั้น มาอุปกรณ์
ผู้ใหญ่เขาน่าจะหู้ ผู้ใหญ่เขาน่าจะหู้
เนี่ยนะครับ
คนตายบ้านเปิ้ลเลย ผู้ใหญ่เขาบ้านมาแล้ว
คุณกดไฟมันสว่างนี้ เราใช้งานนะครับคุณกดเมื่อ5ครั้งคุณจะเห็นแสงไฟตรงนี้นะครับควันจะออกนะครับควันมันออกปุ๊บ นี่นะครับใช้บัตรกี้นี่เห็นไหมบัตรกี้นะครับบัตรกี้ ละลายแล้วละลายแล้ว นี่นะครับ ละลาย เนี่ยคุณเห็นตะกั่วไหมนี่ ครับตะกั่วนะครับตะกั่ว เนี่ยตะกั่วปุ๊บ มันละลายนะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับกดให้มันมีแสงอย่างนี้นะครับแสงไฟอย่างนี้นะครับ อุณหภูมิ47นะครับ47ก็ละลายนะครับ ละลาย เนี่ย นะครับ
ใบเกิดหลาน
เนี่ยนะครับ ถ้าคุณปิดนะครับคุณปิดคุณก็กด5ครั้งอย่างนี้1 2 3 4 5เนี่ยมันก็จะพริบนะครับกระพริบโอเคก็สาธิตท่านดูประมาณนี้นะครับ การใช้งานเปิดมากด1 2 3 4 5เวลากดใช้งานกดค้างแบบนี้ให้มันมีแสงไฟแบบนี้นะครับอุณหภูมิมันก็จะเพิ่มนะครับอุณหภูมิก็จะเพิ่ม นะครับ เนี่ยครับอุณหภูมิก็จะเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เริ่มแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกด ให้มันมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ นี่มันจะร้อนขึ้นนะครับร้อนขึ้น นี่34แล้ว37แล้วนะครับ เมื่อเริ่มร้อนปุ๊บใช่ไหมครับคุณก็ นี่มานะครับ บัดกรีเข้าไปนะครับ บัดกรีเข้าไปนะครับ
ยุ่ง
บัดกรีนะครับ55แล้วนะครับ นี่49นะครับ49คุณละลาย
ทำอะไรอยู่ลูก อ้าวกำลังทำความล่ะ
เนี่ยควันออกกันนะครับ มันก็จะละลายสามารถละลายได้กดละลายเนี่ยบัดกรีมันจะหลอมละลายนะครับหลอมละลายตะกั่วนะครับตะกั่วนี่ โอเค นี่นะครับ
แม่
อุณหภูมิเท่าไหร่
อันนี้อย่างว่าไทยเอกสารนี่อยู่
นี่นะครับ42นะครับ
จะทำอันอย่างว่า
อุณหภูมิ
คุ้มการกลางน้องเอลซ่า
นี่นะครับควร
เออ บ่ทำประกันเนี่ย
นี่นะครับ
ทำประกัน
กด
ไว้เป็น
โอเคก็สาธิตให้ท่านประมาณนี้นะครับ ปิดนะครับแล้วก็กด5ครั้งนี้1 2 3 4 5นี่คือปิดเรียบร้อยแล้วนะครับอุณหภูมิตรงนี้จะลดลงนะครับ โอเคก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้